มีสาวกำพูชาคนหนึ่งมาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย มาเปิดกิจการในประเทศไทยนะคะ นางมาขายของออนไลน์ในประเทศไทย แล้วทีเนี้ยก็มีคนคนหนึ่งเนาะก็เข้าไปคอมเมนต์ในการขายของของเธอเนาะไปบอกว่าอาชีพนี้เนี่ยเธอทำไม่ได้นะเป็นอาชีพ ที่ผิดกฎหมายเป็นอาชีพที่สงวนของคนไทยนะคะ ทีเนี้ย เท่านั้นแหละนางก็ไม่พอใจเอาไปโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง แล้วก็มาว่าให้คนไทยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มีชาวกำพูชาคนหนึ่งเนาะเธอเข้ามาขายของในประเทศไทยเข้ามา ขายของออนไลน์เข้ามาเปิดกิจการนี่แหละในประเทศไทยเราเนาะแล้วทีเนี้ยก็มีคนคนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ในช่องขายของออนไลน์ของเธอว่าอาชีพเนี้ยทำไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นอาชีพสงวน ของคนไทยเหมือนกับว่ามาแย่งอาชีพของคนไทยอะไรอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ยเธอก็ไม่พอใจ แล้วทีเนี้ยเธอก็ไปคอมเมนต์ใน กลุ่มกลุ่มหนึ่งของพวกเธอนั่นแหละแบบนี้เลยนะคะ จะอ่านให้ฟังเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้จากช่อง มุมมองเพื่อนบ้านเนาะเพราะว่าเห็นมาหลายวันแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าจะไม่เอามาลงหรอกแต่ทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมานะเราเป็นคนไทยเราต้องช่วยกันนะคะ ก็เลยคิดว่าโอเค ถึงไม่เป็นไรถึงจะช้าหน่อยเราก็ได้ช่วยกันเนาะเป็นแรงอีกแรงหนึ่งที่จะกระจายข่าวนี้ด้วยนะคะ คนไทยเราคิดอย่างไรเนาะนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยนะคะ ขึ้นคอมเมนต์นี้เลยเนาะ เขาก็บอกว่า ฝากบอกพวกคนไทยบ้างคนที่ขยันแซะน่ะมึง ว่าแต่ประเทศกู มึงมองประเทศมึงบ้างทุกวันเนี้ยคนจีนน่ะมาเป็นนายพวกมึงแล้วนายทุนเป็นคนจีนส่วนลูกจ้างเป็นคนไทยแล้วกูก็ฝากบอกพวกมึงด้วยนะว่าคนกำพูชาทุกวันเนี้ยเปิดร้านขายของเองแล้ว ขายให้พวกคนไทยซื้อแดก พูดตรงๆเลยล่ะนะคะ ไอ้ที่แซะอันน่ะคงจะหาเช้ากินค่ำเป็นพวกที่หาเช้ากินค่ำนะคะพวกที่ไปแซะมัวแต่แซะเขาสมองเลยไม่ได้คิดจะทำมาหาแดกนะคะ ถ้าพวกมึงว่างก็แซะต่อไปเพราะว่ามึงยิ่งแซะพวกกูก็ยิ่งขยายกิจการ ขึ้น เพราะพวกมึง มีเอาเวลาที่ว่างให้ประเทศกูนั่นน่ะมากันหมด ถึงสมองพวกมึงไม่คิดจะทำอะไรบ้านเมืองของมึงกำลังจะแย่ลงทุกวันเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปทำมาหาแดกนะฝากให้คิดโอ้โห เพื่อนๆจ๋า ได้ยินไหมคะ ที่คำพูดของเขาพูดแต่ละคำเนี่ย เขาแจกแจงมาเดี๋ยวจะแจกแจงกลับไปให้ฟังนะคะมาฟังทางนี้เลยนะสาวเขมรจ๋าเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าคนจีนน่ะมาเป็นนายทุนของคนไทยหมดแล้วตอนนี้คนไทยน่ะเป็นลูกจ้าง คนจีนกัน จริงค่ะยอมรับเนาะยอมรับว่าคนไทยเราอะส่วนหนึ่งก็เป็นลูกจ้าง เพราะว่าคนไทยเราไม่ได้มีกิจการกันทุกคนคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยก็ไม่ได้เป็น นายทุนกันทุกคนไปนะคะเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเราช่วยกันสร้างประเทศเราช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้วเราช่วยกันพัฒนาประเทศคนจีนที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาอยู่นานจนกระทั่งเขามีเชื้อสายจีนแต่เป็นคนไทยเขาเป็นคนไทยมีเชื้อสายจีนหรือว่าในเทศกาลแต่ละเทศกาลที่เขาทำการไหว้บรรพบุรุษไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษของเขาที่ผ่านมานั่นคือการทำการ ให้ตัวเองได้ระลึกถึงบุพการีที่ผ่านมาเขาถึงได้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้นะคะเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเขาไม่ใช่คนจีนเหมือนกับคนจีนที่อยู่ในประเทศอื่นๆที่มาตั้งรกรากแล้วมาสร้างสิ่งที่ รบกวนให้กับบ้านเมืองแต่คนจีนในประเทศไทยเราไม่ใช่เขาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยคนไทยเราด้วยเนาะนะคะเข้าใจด้วยนะคะสาวเขมรจ๋านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่า นางอ่ะมาแย่งอาชีพคนไทยอย่างไม่พอนะคะยังปากดีอีกยังมาว่าให้คนไทยเราอีกเนาะถ้านางอยู่เฉยๆเนี่ยนางก็จะไม่มีเรื่องอะไรเลยอะไรที่ผ่านมาก็รู้ตัวเองดีอยู่ว่าตัวเองทำผิดกฎของ ประเทศไทยเธอมาขายของออนไลน์ก็ผิด กฎหมายของประเทศไทยอยู่แล้วมันเป็นการแย่งอาชีพของคนไทยถ้าคนไทย คนใดคนหนึ่งเขาไปเตือนนั่นก็เพื่อความหวังดีเขาไม่ได้ไปแซะหรือไปด่าหรือไปว่าแต่ตัวเองซะอีกกลับเป็นวัวสลันวะที่พอเขาไปบอกก็หาว่าเขาไปแซะไปด่าไปพูดนี่ถ้าตัวเองอยู่ดีๆอยู่เงียบๆไม่พูดไม่ว่าอะไรปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปซะคนอื่นเขาก็จะไม่รู้เรื่องตัวเองก็ยังจะทำกิจการนี้ต่อไปได้แล้วก็ได้ตลอดไปด้วยเพราะคนไทยเราเป็นคนที่แบบว่าเอื้ออารีไม่อยากที่จะเอาเรื่องหยุมหยิมหรือจุกจิกมาใส่ใจนะคะแต่นี่เขาออกมาโพสต์แรงเกินไปคนไทยเราหลายๆคนก็คงจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะคะก็คงจะต้องตามกันจ้าระหวั่นละว่าสาวกัมพูชาคนนี้เป็นใครและมาจากไหนแล้ว คนในบ้านเมืองเราน่ะนะคะตำรวจหรือว่าคนที่มีหน้าที่ในบ้านเมืองเราก็คงจะต้องจัดการกับเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดแล้วล่ะเนาะเพราะว่าคนที่มาอาศัยประเทศไทยเราทุกวันนี้นับวันก็แต่จะมีการ ทะเยอทะยานตัวขึ้นทุกวันคิดจะ ข่ม ท่านยกตัวเองขึ้นมาทุกวันแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าคนไทยนะมาซื้อแดกถ้าไม่ <coughs> เขาขายของก็จริงแต่ก็มีแต่คนไทยนั่นแหละมาซื้อแดก อยากจะบอกจังเลยนะคะว่าถ้า มีแต่พวกเขมรมาซื้อกินเนี่ยมาซื้อแดกหรือว่ามาซื้อของของเธอเนี่ยเธอจะมีรายได้อยู่ทุกวันนี้ไหมอะ แล้วถ้าคนไทยไม่ช่วยซื้อหรือว่าไม่นั่นอะ เธอจะทำกิจการนี้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ไหมต้องขอบคุณคนที่เขาไปซื้อแล้วก็เขาไป ช่วยอุดหนุนกิจการของตัวเองนั่นน่ะให้มีรายได้แล้ว ตัวเองก็จะได้มีอาชีพทำมาหากินแต่นี่ออกมาพูดมาออกซะแรงเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ดูสิว่าตัวเองอ่ะจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่นะคะหลายๆคนก็คงจะตามดูแหละทีเนี้ยไอ้คนที่เขาอุตส่าห์ไปซื้ออุตส่าห์ไปอุดหนุนเนี่ยก็จะได้ออกมาละทีเนี้ยว่าไปว่าให้คนไทยแรงขนาดนี้คนไทยเราก็คงจะไม่ยอมกันหลายๆคนแหละนะคะคงจะคิดว่าโอ้โหคนแบบเนี้ยยิ่งเรายอมมากเท่าไหร่ยิ่งเรายอมนานเท่าไหร่เขาก็จะยิ่ง ทะเยอทะยานเหยียบหัวคนไทยมากขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะคะคนไทยเรายอมไม่ได้นะคะเรื่องนี้เนาะนะคะตัวแอดมินเองที่แรกก็ว่าจะไม่เอาออกมาเหมือนกันเรื่องนี้แต่ก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะคะถ้ามาว่าเราแรงขนาดนี้เนาะแล้วก็บอกว่า พวกมึงเนี่ย แซะแต่พวกกูนะพวกกูก็ขยายกิจการเอาขยายกิจการเอา พวกมึงก็เอาแต่เวลามาว่าประเทศกู นี่แหละยิ่งเป็นทางให้คนเขาหลายๆคนที่เขาไม่รู้ว่าเขมรมาขยายกิจการในประเทศไทยก็ยิ่งทำให้เขารู้มากขึ้นว่าเขมรกำลังมาทำอะไรผิดกฎหมายอยู่ในประเทศไทยมา ทำสิ่งที่ไม่ ควรที่จะทำมาทำในสิ่งที่ ประเทศเขาไม่ให้ทำแล้วก็เป็น กิจการหรือว่าเป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นธุรกิจต้องห้ามของชาวต่างชาติคุณเป็นคนต่างชาติคุณมาทำมาหากินในประเทศไทยเนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้ว ที่เขาอนุญาตให้คุณเข้ามาแต่คุณเข้ามาแล้วคุณก็ยังไม่สำนึกในบุญคุณเลยว่า คุณเข้ามาได้เพราะอะไรหรือว่าคุณเข้ามาทำไมในประเทศไทยเราแต่ถ้าคิดว่าคนไทยไม่ดีทำไมอ่ะไม่หอบหิ้วกันกลับไปล่ะเห็นหอบหิ้วกันมาเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นขอทานเป็น อะไรกันนะเต็มบ้านเต็มเมืองสร้างความอับอายให้กับประเทศไทยเราอ่ะก็ไม่ใช่น้อย นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวประเทศไทยเราน่ะเขาเห็นขอทานเขาก็ว่าเป็นคนไทยไม่ใช่เขมรเนี่ยเห็นไหมล่ะคะสิ่งที่พวกคุณทำอ่ะสร้างความอับอายให้กับประเทศเราเป็นอย่างมากเลยและยังจะมาปากดีอีกนะคะแล้วก็บอกว่าสมองพวกมึงอ่ะไม่คิดจะทำอะไรประเทศมึงอ่ะแย่ลงทุกวัน ถ้าประเทศไทยเราแย่ลงทุกวันเนี่ยเขมรคงไม่เข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองขนาดนี้หรอกนะคะ ฝากให้คิดด้วยเหมือนกันเนาะอย่างที่เธอพูดนะคะ แล้วก็จะบอกนะคะว่า ถ้าประเทศไทยย่ำแย่น่ะป่านนี้เขมรคงหนีกลับบ้านกันไปหมดละไม่มีใครอยู่กันแล้วในประเทศไทยเรา แต่ทุกวันนี้เขมรเข้ามาจากประเทศกำพูชาหรือประเทศเขมรเองนะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะ จนจะหมดประเทศอยู่แล้ว ทั้งเข้ามาทางผิดกฎหมายหรือว่าเข้ามาแบบถูกกฎหมาย แต่ส่วนมากจะมาแบบผิดกฎหมายซะมากกว่า เข้ามาของานทำเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ถ้าประเทศไทยเราย่ำแย่ลงทุกวันไม่มีงานทำนะประเทศเขมรหรือว่าคนเขมรเนี่ยเอาว่าคนเขมรที่อยู่ในไทยดีกว่านะป่านนี้คงอยู่ไม่ได้คงกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ คงหิ้วลูกจูงหลานกลับกันหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่ประเทศไทยหรอก เพราะว่าประเทศไทยเราอะเจริญและพัฒนาไปในหลายๆด้าน คนหลายๆประเทศจึงต้องเข้ามาในประเทศไทย หนึ่งในนั้นก็คือเขมรนี่แหละนะคะ ประเทศไทยจะย่ำแย่ก็เพราะมีพวกคุณนี่แหละเข้ามามากมาย มีเขมรเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองนี่แหละที่จะทำให้ประเทศเราย่ำแย่ลงไปก็เพราะพวกคุณนี่แหละ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะลาไปแล้วคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คนไทยเราอย่าลืมเป็นหูเป็นตาให้กับคนไทยเราให้กับประเทศไทยเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ